เดี๋ยวเลขเคลื่อน เดี๋ยวเลขเคลื่อนเก็บไว้ก่อนนะ
คิดว่าฟุกเขียนเลขอะไรกันครับ
คิดว่าพี่ฟุกเขียนเลขอะไรกัน
9ครับ
เก็บไว้คนละหนึ่งอันนะครับผม
4 2 6ใครทายถูก ก็ทายถูก ไม่มีอะไรให้หรอก ไม่มีให้ เราลุ้นมุกเยอะกว่าที่คิดนะครับพี่ฟุก
จับ
ผมเห็นหมดแล้ว
พี่ฟุกก็หลับตาหลับตา เดี๋ยวระหว่างนั้น
อ่ะ
เรา
ยังค่ะแม่ยัง
เดี๋ยวพี่ฟุกเขียนก่อนเขียนแล้วแอบไว้พี่ฟุก
ฉันเคยอยากลืมเรื่องราว ที่ยังฝังใจ แม้เธอจากลาฉันไปไกล ก็ไม่คิดถึงเธอเลย และแล้วเมื่อวันได้ผ่านมา และแล้วน้ำตาก็เริ่มไหลริน และเสียงหัวใจก็บอกมาให้ได้ยิน ว่าฉันไม่ลืมเธอได้เลย อยากให้เธออยู่ตรงนี้ เหมือนที่เป็นฉันวันนั้น แม้ว่าสอง